ปังโป้งปังโป้ง เก็บเวลา ใจเล่นแบบใจเย็นๆยิงอะไรจะยิงอะไร ฮะ ทำอะไร เข้ามาเลยดีกว่า ฝ่ามือเพชฌฆาต เฮ้ยอย่า แต่เราแอบมาดูฉากไปทีหนึ่งตรงนี้ เพราะเรารู้สึกสงสัยตรงนี้เข้าได้แล้วก็ไปทำปืนใหญ่ได้ ไอคลิปที่แล้วไม่รู้เรื่องไง นี่ไง นี่ไงกระเทาะตรงนี้ให้ปืนใหญ่มัน ขึ้นไปข้างบนเพื่อใช้ปืนใหญ่ยิงได้ เห็นไหมครับเห็นไหมครับ มาดิ นี่ไง โป๊ะ โป๊ะ เล่นอย่างใจเย็นโป๊ะ ปัง อย่างนี้มาเลยอย่างนี้ได้ทั้งวันได้ทั้งวันใช้พลังไปเลยดีกว่า ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ยิงกระจายหมดอะ อุ้ยแต่พลังลดเร็วจังอะ เฮ้ยมา มาดิ ไม่โดนล็อก ตายซะ เฮ้ย ไป ฝันไปเถอะ นี่ไง เก็บพลังไว้ใช้เต็ม มาดิ เอา เก็บพลังอยู่แล้วอุ้ยตาแดงเลยเห็นเปล่า เก็บเวลา เก็บความทรงจำ เก็บเรื่องราวเอาไว้ในใจ เออ หวั่นไหวอย่าหวั่นไหว ใจต้องนิ่ง เออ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  ผมแทบจะวาร์ปได้เลยเนี่ยเอ้ย มันโดนไหม ฮะ วาร์ป เออ เก็บให้หมดทุกอย่าง เฮ้ยเฮ้ย เวกเกอร์ขี้โกงว่ะ ฝ่ามือขี้โกง ไม่ต้องทำอะไรหรอกกระแทกอย่างเดียว เอ๊ะ เก็บ สู้อะไรกระแทกผมมันไกลไกลเกินไม่ได้ เก็บของก่อนอ๋อ มาขึ้นมา ขึ้นมาเลย ปีศาจเหรอนะ อุ้ย โอ้ยร้อนร้อนร้อน โอ้ย ได้อีกนานนะบอกเลยแบบนี้ได้อีกนานอ่ะ เฮ้ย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  เฮ้ยเบ่งพลัง มา โป้งเบ่งพลังแล้วมาตัวละทีเท่านั้น ไอ้นั้น2ที นี่ไง อ้าวทำไมนี่ก็2ทีวะ เฮ้ยอุ้ย อุ้ยจะตายแล้ว เติมเลือดก่อนไอ้ฮา เอาอีกแล้ว โอ้อะไรวะเนี่ยเลือดยังไม่ได้เติม โอ้โหได้แรงเอ นี่กี่นาทีแล้วเนี่ย5 นาทีขออีกทีนึงดีกว่า ไม่ยอมอ่ะอีกทีนึงนะ เนี่ยเวกเกอร์เนี่ยคัสเทิลโอ้ให้ได้ดิวะหรือเอานี่ดี ไม่เอาเอานี่แหละ มีระเบิดตั้ง4ลูกมีปืนแรงๆ ไปทีนึง ตายเร็วไปไหนวะ5 นาทีแพ้แล้วไป มันยากอย่างนี้ เล่นอย่างใจเย็นแล้วรอบคอบ มาดิ เล่นอย่างใจเย็นและรอบคอบ ไป เก็บเวลาแล้วเข้าไปเปิดปืนใหญ่ไอ้นี่มีของ ตานี้แหละตานี้แพ้ก็ไม่แก้ตัวแล้วครับ จะออกไปดูสินค้าเลย แต่เมื่อกี้มันแพ้เร็วไปหน่อยอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย มาดิ มาดิ มาเข้ามาเลย ก็ยังมืดอยู่นิดนึงนะ แต่ว่าก็สว่างขึ้นกว่าไอ้ตอนนั้นเยอะอะตอนแรกอะ ตอนแรกนี่มองแทบไม่เห็นเลยมืดตึบ มา ป้าบ เก็บเวลา เก็บความทรงจำ เก็บเวลา เก็บกระสุน เฮ้ย รีโหลด นี่ไง มาดิ มาเลย ตัวอะไรก็มาเลย ใช้พลังก่อนหนึ่งทีดีกว่า มาให้มันมาเยอะๆ ปึ๊บ ย่า ป้าบ ป้าบ เก็บ เก็บ วิ่งถอยหลังหน่อยนึง โป๊ะ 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 เปลี่ยนกระสุนอย่างไวอ่ะ สาดเข้าไปกระสุน เกาะหนาเหรอ เกาะหนาเหรอฮะ อุ้ยโดนแล้วหนึ่งที เตะ เก็บ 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 เดี๋ยวให้เก็บ เก็บ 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 มันเยอะอ่ะ มาเดเข้ามาเดโดนล่อนะโดนอันนี้มาทางนี้ไม่ได้โกงเหรอลงไป มาเดยิงถังนะเว้ย ยิงถังนะเว้ย ล็อกลบ นี่ไงนี่ไง นี่ไง ยังไงล่ะ สู้ลงที่กว้างที่โล่ง เก็บเลือดเก็บอะไรไว้เยอะๆเพราะเราต้องเจอตัวเก่ง เดี๋ยวจะมีตัวโหดมา มาเลย ถ้าเราไปปักหลักตรงแท่นปืนใหญ่อะเราจะรอดไหมจะดีกว่าไหมลองใช้พลังก่อนนี่ มาดิมาดิมาดิ มาดิ ชักเยอะว่ะหาเยอะชิบเป่งเลย ก็ต้องไปแล้วล่ะไปแล้ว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  เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ปึ๊บ เฮ้ย เฮ้ยตุ้ม reload ตุ้ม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  ปึ้ม reload ไม่ทันแล้วอ๋อ ยิงธรรมดาก็ได้ รอปืนใหญ่ reload ก่อน มาดิสู้ได้ยาวๆอย่างเงี้ยกดอะไรปาระเบิด ที่ไม่ต้องใช้กดอย่างนี้กดอะไรปาระเบิดวะอุ้ย กด3ปาระเบิดกด7ปาระเบิดระเบิดแสงเหรอ อ๋อระเบิดแรงกว่าเดิมไอ้3นี่ระเบิดอะไร ก็ระเบิดเหมือนเดิมแต่มีระเบิดโคตรแรงกับระเบิดแรงธรรมดา นี่เหรอ มาเด็กเข้ามาเด็กเข้ามาเด็กไอตัวนี้ต้องใช้ปืนนี้ อันนี้ใช้ปืนธรรมดา เฮ้ยอย่ามาปวดหัวตรงนี้ เฮ้ยไอหานั้นมาแล้ว มึงมาดิ เอาไปก่อนนัดหนึ่งเอาไปก่อนนัดหนึ่ง เอาแม่มันหมดอ่ะปืนใหญ่ เรียงกันเข้ามาได้เลย มาเลย มาดิมาดิ เฮ้ยหมด ไอ้สามไอ้นี่แหละ อ้าวหมดแล้ว ตายห่าระเบิดกูหมดอุ้ย อุ้ย อ่ะเลิกแพ้อีกแล้ว รูปเล่นไม่ผ่านฉากนี้ติดอยู่เงี้ยแหละ ออก ก็ดูสว่างกว่าเดิมนะแล้วคราวนี้กล้องก็โอเค นี่ จัดไปออกไปดูสภาพสินค้ากันอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็เล่นไม่ผ่านเหมือนเดิมครับยากมาก ฝึกไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็อาจจะผ่านได้ ชัดดาว ถอด ถอด ถอดถอด สีงอกก่อน ถอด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  เรียบร้อย เก็บ ดู CPU กัน หยิบ CPU ออกมาเลยดีกว่านะ คลิปนี้เนาะ ดีไหม มันหยิบยากไง เนี่ย จับ มาละ อ่ะ i7 9700 bus number L3 เอ้ย bus number L936E378 นี่ ใช้ดี สวยอยู่นะ อันนี้เป็นหน้าปกเลย เห็นชัดไหม หนึ่ง สอง สาม โอเค เป็นอันเสร็จสมบูรณ์นะครับ คลิปนี้เดี๋ยวจะทำ ลง แพลตฟอร์มเพื่อขายนะ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ คาดว่าคลิปนี้ภาพน่าจะสว่างกว่าเดิม